วันนี้จะพาทุกคนไปสักคิ้ว 6 มิติกันนะครับ แบบไม่เขียวไม่ปลิงปรับโหงวเฮ้งตามรูปหน้านะ เพื่อจะรับทรัพย์ปังๆปีใหม่กันนะครับผม ร้านอยู่ที่คอนโดชีวาไทยเพชรเกษม 27 นะครับ จอดรถหน้าตึกได้เลยนะครับ แลกบัตรเข้าไปนะครับ ร้านจะอยู่ที่บริเวณชั้น 2 ของอาคารนะ ถ้าขึ้นบันไดทางด้านนี้นะครับ ก็จะเจอร้านเลย ร้านจะเป็นห้องกระจกหันหน้าออกถนนแบบนี้นะครับ ชื่อร้านก็คือ คิ้วปังปัง by chanya นะครับ ค้นหาจาก Google หรือว่า Facebook ได้เลยนะครับ ภายในร้านสวยหรูหราทีเดียวนะครับ นั่งแอร์เย็นๆ อันนี้เป็นคิ้วเก่าให้ดูอีกทีนึงนะ ของแฟนผมเนี่ยมันก็สักมาแล้วนะครับ ผ่านไปหลายปีแล้วนะครับ ต้องเขียนเวลาจะออกจากบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยคิ้วเก่านะครับ อันดับแรกนะครับเขาก็จะทายาชาก่อนนะครับ ให้เราได้ทำการนั่งรอนะครับ ใช้เวลาประมาณ 40 นาที กระบวนการในการทำทั้งหมดนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ของผมก็ได้เพิ่งจะเริ่มบล็อกคิ้วนะครับ เขียนแบบคิ้วเอาไว้ก่อน เขาก็จะมีการวัดอะไรต่างๆ แล้วก็ดูรูปหน้านะครับผมว่ามันเข้ากับหน้าเราไหมนะครับ ก็เป็นแบบนี้เราสามารถแก้บริเวณนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็เริ่มทายาชาแล้วนะครับผม ของแฟนผมก็ทายาชาเสร็จแล้วแต่ว่ามาบล็อกคิ้วทีหลังได้นะครับ ก็จะเริ่มเขียนแบบคิ้วให้ดูนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะปรับแก้ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการสักนะครับ ถ้าถูกใจแล้วก็ไปสักกันเลย สักเสร็จแล้วเขาก็จะถมสีทิ้งเอาไว้แบบนี้เห็นไหมครับ ถมสีเป็นดำๆแบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วแป๊บเดียวเองนะครับ เห็นไหมครับ มีคิ้ว ที่สวยๆแล้วนะครับของผมก็กำลังเทสีเอาไว้อยู่นะครับ ผมรอให้มันแห้งอีกทีหนึ่งนะครับ ทางร้านก็จะมีการันตีนะครับ แล้วก็มีใบประกาศนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะ มีถ้วยรางวัลด้วยนะครับผมยังไงก็ลองค้นหาติดต่อร้านครับไปดูทาง Google หรือทาง Facebook ก็ได้นะครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างนี่ของผมนี่ดูให้ผมดูของผู้ชายก่อนเป็นไงเนียนไหมเอามาสดๆจากร้านนะนี่คือของผมเนี่ย ต้องกันด้วยนะครับ ก็ต้องกันคิ้วข้างล่างบริเวณเขาจะแต่งให้มันเป็นบล็อกออกไปหน่อยนึงเห็นไหมครับ แต่ว่าให้ดูใกล้ๆเนี่ย เห็นไหม มันดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ เวลาสัก6มิติแบบนี้นะครับ อันนี้นี่ดูของแฟนผมมงลงแล้วนะครับ มงลงแล้ว ก็ ราคาเนี่ย กำลังดีอะนะครับ ราคาเหมาะสมนะครับ จับต้องได้จริงๆนะ ก็พอดีแฟนเขาเจอมาแล้วมันอยู่บริเวณหนองแขมอ่ะอยู่เพชรเกษม 27 นะครับ ชื่อร้านว่า
คิ้วปังปังค่ะ
ชื่อร้านคิ้วปังปังหนองแขมนะครับ อยู่เพชรเกษม 27 ลองค้นหาจาก Google หรือว่าค้นหาใน Facebook ดูก็ได้นะครับแล้วก็ลองติดต่อสอบถามเรื่องราคาอะไรที่ร้านเขาไปดูนะครับ เพราะว่า ต้องจองคิวนะ เพราะว่า ต้องเช็คคิวเขาก่อนนะครับว่าเขาว่างทำช่วงไหนครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะรับได้แค่ประมาณ 5-6 ท่านเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้านะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะของผู้หญิงนะครับ นี่เห็นไหม6มิติ อันนี้6มิติ แล้วก็อะไร6มิติ shading เหรอเขาเรียก6 มิติ
ใช่ค่ะ6 มิติ shading
shading นะครับ ของผู้หญิงนะครับ แต่ผู้ชายก็จะถูกลงมากว่าผู้หญิงนิดนึงนะเพราะผู้ชายจะเขาไม่ได้ไล่ shading ให้นะครับก็เป็น6มิติธรรมดา
ผู้ชายก็สองถ้วน
แบบเฮ้ยต้องลองไปทำดูครับลองติดต่อดูแล้วก็มือนิ่มมากเลยนะครับ เรียบร้อยนะใครสนใจก็ตามค้นหาเอานะครับใน Google หรือว่าใน Facebook ก็ได้ว่าร้านคิ้วปังปังนะครับหนองแขมผมชอบชื่อมากเลยนะชื่อดีนะคือว่าคิ้วปังปังเนี่ยคำว่าปังปังเนี่ยมันดีทั้งกับทางเจ้าของร้านเขาเนอะแล้วก็คนที่มาเอามงลงด้วยคนที่มาสักด้วยก็จะต้องปังปังตามร้านเขาไปเหมือนกันนะครับ
คิ้วปังปังค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็อัปเดตแล้วกันเพราะว่าอีกประมาณ10 วันนะครับถึงจะตกสะเก็ดถึงจะลอกออกไปหมดนะตอนนี้มันอาจจะดูเข้มขนาดนี้เหมือนชินจังนะหรือว่าเรายังไม่ชินหน้าก็ไม่รู้นะ มันอาจจะบางลงไป
เดี๋ยว ใช่ค่ะสีมันจะอ่อนลง
อาจจะบางลงไปกว่าเดิมสักนิดหน่อยนะครับผม
นิดนึง
ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูตอนที่มันครบหรือว่ามันลอกออกไปหมดแล้วแล้วกันนะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะครับคอยรับดูรับชมการอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปของคิ้วของผมแล้วก็ของแฟนนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ